สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับนะดวงการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับในตุลานี้อ้าวเรามาดูกันนะอย่ารอช้านะครับนะไพ่เจ็ดดาบออกมาเขาบอกว่า ในเดือนนี้นี่นะการเงินของคุณเนี่ยแหมมันเหมือนโดนมีคนเอาเงินไปนะจริงๆเนี่ยถ้าเราจัดสรรปันส่วนได้เนี่ยนะถือว่าการเงินเนี่ยพอไปได้ไม่ใช่ว่าจะดิบดีนะเขาเรียกว่าพอไปได้นะและยิ่งถ้าคุณใจดีเนี่ยให้คนเนี่ยหยิบยืมเงินนะใจดีแล้วแบบเฮ้ยเอาไปไม่เป็นไรเพื่อนจัดไปนะไอ้อย่างนี้แหละประสาทจะแดกได้นะครับเขาบอกว่าในเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะได้รับเงินช่วยเหลือนะการเงินเนี่ยจากครอบครัวหรือการหยิบยืมเนี่ยคนใกล้เนื้อใกล้ตัวนะครับนะก็ถ้าคุณบริหารเงินดีๆเนี่ยก็นะยังพอไปไปได้อยู่ไปได้อยู่นะครับไพ่คิงดาบเนี่ยบ่งบอกถึงอะไรเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยต้องชัดเจนเด็ดขาดในเรื่องของการเงินจะเรียกว่าเขี้ยวนะเออจะเรียกว่าเขี้ยวในเรื่องการเงินได้เนี่ยยิ่งดีนะครับถ้าไม่เขี้ยวเนี่ยคุณเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะไพ่สามดาบขึ้นมาบอกโอ้คุณทุกข์แน่นอนคุณจะมีความทุกข์เรื่องการเงินนะแต่ถ้าคุณเนี่ยเขี้ยวนะเออชัดเจนเนี่ยเห็นไหมนกก็ไม่ต้องโดนเสียบนะนกก็อยู่กับเราไม่ต้องโดนเสียบไม่ต้องเจ็บเจ็บเนื้อเจ็บตัวไม่ต้องเจ็บใจนะขอแค่ตั้งใจแล้วก็นะมีทิศทางในเรื่องของการ ทิศทางการเงินที่ดีที่แข็งแรงอย่าไปให้ใครยืมนะแล้วก็อย่าไปให้ <laughs> คนอื่นเนี่ยนะหลอกแดกเงินนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับแหมถือได้ว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ดีในเรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกเลยก็ว่าได้นะครับนะไพ่ใบแรกเนี่ยนะเป็นไพ่ประจำตัวเนี่ยขึ้นมาเป็นราชินีถ้วยนะราชินีแห่งน้ำนะครับก็บอกว่าแหม เดือนนี้นี่เย็นๆนะเย็นใจนะครับนะต่อให้แต่เดือนก่อนๆนี่ทุกข์ร้อนเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่เย็นใจนะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับนะมีความคิดสร้างสรรค์สิ่งใดนะก็เอามาเป็นเงินเป็นทองได้แม่จะเรียกได้ว่ามีนะมี ความโชคดีในเรื่องของการเงินนะครับนะดูแล้วมีความ enjoy นะอ่าเรียกว่าเดือนนี้นี่ถ้าเรามีเงินเราก็ enjoy ไปตาม step แล้วกันนะไม่ต้องไปทุกข์ร้อนอะไรนะชีวิตไม่ต้องไปเครียดแบบประสาทแดกจนเกินเหตุนะเอาเรียกว่าถ้าคุณเองเนี่ยมีความสามารถในการหาเงินแล้วก็มีความสามารถในเรื่องของการใช้เงินบ้างนะครับมีสติในเรื่องการใช้เงินบ้างผมว่าแค่นี้ก็ลงตัวนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะเออถือว่าโอเคชิวๆกันไป สำหรับชาวราศีมีนนะครับนะดวงการเงินในเดือนตุลาหกเจ็ดจะเป็นอย่างไรนะครับเราแวะเวียนมาดูกันนะครับนะไพ่สองไม้เนี่ยเป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีมีนนะเขาพูดถึงอะไรคุณเองเนี่ยมีแผนการเงินแบบไหนนะ ถ้าเป็นในทิศทางที่ดีรุ่งแน่นอนนะรวยแน่นอนนะครับเพราะอะไรนะ เขาบอกว่าจะหยิบจับอะไรก็สำเร็จนะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะเพราะว่าไพ่ The Star เนี่ยมาประกบเป็นใบที่สองเขาบอกว่าเริ่มต้นทำอะไรได้เงินได้ทองเลยนะครับในเดือนนี้นะหรือวางแผนสิ่งใดเนี่ยนะเขาบอกว่าอย่า ขี้เกียจเป็นพอนะครับนะไพ่ Judgment นี่เขาพูดถึงทำดีเนี่ยรุ่งนะขี้เกียจ ร่วง คนส่วนมากบางทีแหมมันแพ้ภัยตัวเองนะก็บอกโอ้โหกูไม่อยากจะทำอะไรแต่กูอยากได้ตังค์นะไอ้ตรงจุดนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับชาวราศีมีนนะในเดือนนี้นะเขาบอกว่าความรู้ความสามารถอะไรของคุณเนี่ยนะหยิบจับอะไรแล้วเนี่ยนะมีโอกาสที่จะสำเร็จมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองมีโอกาสที่จะรับทรัพย์รับเงินรับทองเอามาดูซิอ่ะนี่เมื่อกี้ผมเปิดไพ่มาเพิ่มนะเขาบอกว่าแหมมีโอกาสตั้งเนื้อตั้งตัวได้นะหรือมีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะ support ทำให้คุณเนี่ยเจริญก้าวหน้าในเรื่องของเงินเงินทองทองได้เลยทีเดียวนะครับนะดังนั้นอย่าประมาทนะในเรื่องของนะการทำสิ่งเล็กๆนะสิ่งที่เราสามารถทำได้ทำเงินทำทองได้แน่นอนนะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับ